ก็ต้นทุนก็น่าจะถูกกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้รถสไลด์นะครับ ใช้รถกระบะมาทำนะครับเพื่อนๆจะมีกระบอกอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ครับ นะครับ เท่าที่เห็นก็จะเป็นวินนะครับวินไฟฟ้านะครับ แต่เห็นบางรุ่นเขาก็มีใช้ในส่วนของระบบไฮดรอลิกอยู่นะครับเพื่อนๆน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ